Chan on the beat.
ที่นี่ของจริงบางพลันสเตเดียมเอาไว้เตะบอลถ้าใครมาโอเคเยี่ยมที่นี่ของจริงมา check in to วังทองมีแรปเปอร์หน้ามนให้ทุกคนฟังทำนองที่นี่ของจริงบางพลันสเตเดียมเอาไว้เตะบอลถ้าใครมาโอเคเยี่ยมที่นี่ของจริงมา check in to วังทองมีแรปเปอร์หน้ามนให้ทุกคนฟังทำนองพวกเราชอบเตะบอลกันอยู่ที่บางสะพานพวกเราเป็นพี่น้องพวกเราไม่ตามรังควานพวกเรามีโค้ชที่คอยสั่งตาบัญชาและพวกเราเป็นนักบอลที่มีแต่ความชำนาญแชมป์ไพ่ใหญ่อาจจะคุ้นคล้ายเครื่องรองแชมป์บึงพระใครก็รู้หลายเกินมีกัปตันที่คอยสั่งซ้ายเดินและพวกคุณก็รู้ว่าที่นี่คือซุ้มไม้เมืองพวกเราคือนักบอลที่มาจากวังทองเจอทีมไหนแล้วก็ไม่เคยยันยอมการต่อบอลเหมือนกับเทพมังกรพร้อมจะยิงยิงยิงได้แค่อายังยอมมีกัปตันคือก้องพันธการฝีมือโหดสุดไม่ต้องพันนันนาเล่นหลังโคตรเหนียวเหมือนกับเป็นลามอสเวลายิงประตูคือโรเบโตคาร์ลอสหมายเลขสิบสี่พิทักษ์พงศ์ศรีจันทร์ใส่เหล็กดัดไม่ต้องใช้ยาสีฟันเล่นแบ็กซ้ายมีความเร็วหนีทันผู้ต่อสู้ยังงงเหมือนกับโดนผีอำคนต่อไปก็คือโรวรพจน์คนนี้ของจริงไม่เคยมีทรยศฉายานั้นคือโรนัลดินโญ่เพราะว่าปากของเขาเหมือนนกฟลามิงโก้สิทธิโชติหรือว่าคุณสกาย skill สุดจัดหน้าตาดีจะตายเล่นกองหน้าแต่ก็โหดเกินไปฉายาของเขาโรนัลโดเมืองไทยแล้วก็คุณเวฟธนทิพย์เพชรอ่อนเวลาเตะบอลไม่ต้องมีเก๊กหล่อผมคือยังอมกวินนิพนธ์สายแรปแต่มองหน้าพี่เวฟเหมือนลุงนิพนธ์ไข่แฟบกฤษดาสุดผมหรือว่าพี่ปังปอนกองหน้าสายคมไม่ต้องมีตังทอนฉายาของเขาคือเลวานบางพานแต่ลูกเตะของเขาเราไปถึงดาวอังคารคนต่อไปคือมิดฟิลด์เอกพลล็อกหลบหลีกทุกคนมีเหตุจะงงคอยเชื่อมเกมแล้วก็ทำสกอร์ยิงจุดโทษไม่เข้าไม่เป็นอันจะนอนคนต่อมาก็คือแฟ้มกันทวัฒน์เล่นเท้าซ้ายเป็นตำแหน่งที่ถนัดคอยทำเกมก่อนจะจ่ายและสกัดมีความไวเหนือแสงยิ่งกว่าแรงของกระบะน้องเล็กสุดก็คือโฟกปุญญพัฒน์ให้กำลังใจให้เราสู้จนชนะตอนเล่นบอลคงต้องบอกว่าชิวแต่ skill play ก็ดีแต่ไม่เท่า skill ปากคนสุดท้ายคือพี่แนทธนพัฒน์ถึงเขาจะจากไปแต่ทุกคนเขาก็รักพี่แนทชอบโม้ว่าเราคือของจริงแต่พี่แนทของเราคือกำลังใจของทีมเรามีโค้ชคือพี่ภพกับพี่ชัยคอยฝึกซ้อมให้ทุกคนทุกที่ไปยงนมสดคือผู้สนับสนุนใครที่มาวังทองก็อย่าลืมไปอุดหนุนพวกเราคือทีมหนึ่งเดียวกันเราเริ่มจากศูนย์นับหนึ่งเรียงกันสามัคคีเป็นสิ่งเยียวยันให้เราต้องสู้ให้อยู่เคียงกันเราเก็บบอลมากกว่าเก็บแบงค์ขยันฝึกซ้อมคอยต่อเก็บแรงเราคนดีไม่เคยเหน็บแนมไม่ว่าแข่งที่ไหนแล้วก็จะมาเก็บแชมป์เยี่ย
สนามสองถูกปาดไป แล้วก็ออกด้านหลัง